ทีมผู้กล้าบุกอีกแล้วครับ
เฮ้ยกันอะ
อยู่ที่แข้งเทพ
อย่าย้ายไปถึงหน้าประตูย้ายไปถึงหน้าประตูเฮ้ย
ส่งไปที่เสียนเท้าเหล็ก นักฆ่าหน้าเย็นยิงครับแต่ไม่เข้าอาหนิวป้องกันได้ครับ
นี่ มา
ที่นักฆ่าหน้าเย็นอาหลงแย่งกลับมาได้โดนชนอีกแล้วครับอาหลงเข้าไปขวางส่งกลับให้อาหนิวครับ
ประตู เฮ้ยเย้ ได้แล้วไปเลยไปเลย
ไปแล้วครับ อาหนิวส่งต่ออาคังส่งให้อาหลงอาหลงส่งกลับให้อาคังยิงโอ้อาคังทำอะไรเนี่ย
ไป
ยิงไม่โดนซะงั้น ทีมผู้กล้าบุกกลับแล้วครับอยู่ที่นักฆ่าหน้าเย็นลงไปที่แข้งเทพ
เอาเลยเอาเลยสู้เขา
กลับมาที่แข้งเทพอีกครั้ง ทีมมังกรแย่งได้ครับแต่ถูกนักฆ่าหน้าเย็นแย่งกลับมาอีกแล้วส่งกลับให้แข้งเทพแข้งเทพส่งกลับถูกอาหลงสกัดให้มนุษย์เหล็กโอ้แย่งกันใหญ่เลยครับมั่วซั่วไปหมดมนุษย์เหล็กแย่งได้ส่งต่อให้อาคังยิงป้องกันได้ครับเอายิงอีกป้องกันได้อีกแล้วยิงอีกป้องกันได้เอาอาหลงยิง
ว้าว
กรรมการบอกว่าให้หยุดพักเปลี่ยนลูกขนไก่ใหม่นะครับ อาหลงเริ่มต้นครับ ไปที่อาคังมนุษย์เหล็กทำท่าหลอกครับมีสองคนเข้าไปแย่งครับโอ้ถูกแย่งไปได้ครับแต่อาหลงก็สกัดได้เขาส่งไกลออกไป
แยกไปอีกแล้ว
อยู่ที่มนุษย์เหล็กโอ้โห
กันได
อาหลงยิงแต่ป้องกันไว้ได้ครับ
้ ไปเลยไปเลย
ยิงกี่ครั้งก็ป้องกันได้หมดครับโต้กลับเร็วครับฉลาดจริงๆส่งให้กับนักฆ่าหน้าเย็นเขาผ่านจิ้งจอกไปได้ผ่านแล้วผ่านอีกผ่านไปได้สองคนอาหลงสกัดให้อาคังมนุษย์เหล็กส่งให้อาหลง
อยู่นั่นแหละ
อาหลงได้แล้วก็เลี้ยงต่อโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับเลี้ยงเดี่ยวแล้วครับ
ส่งนาที
จิ้งจอกให้อาคังรีบวิ่งตอนนี้อาหลงเห็นแล้วครับผ่านไปได้สองคนใช่แล้วครับมองไปแล้วครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับคราวนี้จิ้งจอกไม่พลาดทีมมังกรได้เพิ่มอีก1ประตูแล้วครับ
เรียบร้อย
อีกหนึ่งแต้มก็จะเสมอ ทีมมังกรสู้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 จนกว่าจะชนะ เย้
แค่ลูกเดียวแค่ลูกเดียวเร็ว
ตอนนี้กล้าถูกตามมาเป็น3-2คงใจเย็นไม่ได้แล้วถ้าพวกเขาถูกตีเสมอต้องแย่แน่ๆเลยครับนักฆ่านายเย็นได้ลูกผ่านอาหลงไปแล้วครับเขาจะยิงแล้วครับเขายิงแล้วแต่ว่าไม่เข้าครับถูกอาหนิวป้องกันไว้ได้แข้งเทพยิงอีกอาหลงก็รับได้นักฆ่าหน้าเย็นยิงอีกอาหนิวก็รับได้อีกครับโอ้โหแข้งเทพยิงอีกครั้งอาหนิวปัดได้ครับยิงอีกก็ปัดออกโอ้โห
อย่าให้ทำประตูได้อีกนะ เฮ้ย
อาหนิวกินกาวมาได้ยังไงครับเก่งจริงๆครับ
เอาไป
ทีมมังกรโต้กลับเร็วอาหลงส่งให้จิ้งจอกจิ้งจอกถูกสกัดล้มลงครับคราวนี้แย่แน่จิ้งจอกถูกสกัดทีมผู้กล้าเสียจุดโทษใช่แล้วครับ
เฮ้ย กันไว้
ทีมมังกรใช้ลูกสูตรครับ
กันดีๆกันดีๆ
เขาจะยิงแล้วครับ
กันไว้ดิ
ยิงไปแล้วครับแต่ว่าถูกสกัดได้ครับอาหลงหมุนตัวแต่อีกครั้งเอาสุดยอดครับโอ้ฉลาดมากฝีมือจริงๆเป็นลูกที่สวยมากแล้วครับ3-3เสมอกัน เริ่มการแข่งขันต่อได้ครับทีมผู้กล้าจะขึ้นนำอีกครั้งไหม
เชื่อเลย
กรรมการหันไปมองเหลือเวลาอีกไม่มากครับ
สู้
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ทีมผู้กล้าโหมกระหน่ำอย่างหนัก อีกทีครับโอ้อาหลงถูกแข้งเทพสกัด โอ้นักฆ่านายเย็นมงต่อมงแล้วครับ สกัดมา โอ้ย
ยิงแล้ว
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับยิงแล้วแต่ว่าถูกสกัดได้ครับ
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ยิงเข้าไปโอ้ยิงเข้าไปได้แล้วครับแต่ว่าไม่ได้